เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคยสำหรับทุกวันอาทิตย์เราก็มีเกมมือถือที่ออกใหม่มาแนะนำกันเป็นประจำนะครับซึ่งวันนี้ครับผมก็ได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะมาแนะนำกันแบบจัดเต็มถึง10 เกมด้วยกันใครที่กำลังอยากอัปเดตเกมมือถือใหม่ๆหรือกำลังมองหาเกมใหม่เล่นกันอยู่เนี่ยมาดูกันเลยครับว่าจะมีเกมอะไรที่น่าเล่นกันบ้างแล้วก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เรามาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Amikin Survival เกมมือถือ Survival สร้างบ้าน craft ของเอาชีวิตรอดในโลกแฟนตาซีจุดเด่นของตัวเกมของเขาเนี่ยคือสามารถจับ monster มาช่วยในการต่อสู้กันได้แถมยังสามารถใช้แรงงานของพวกมันนะครับช่วยในการ craft ของตัดแร่ขุดไม้อะไรแบบนี้กันได้ด้วยนะครับระบบของเกมเนี่ยจะเน้นการออกสำรวจหาทรัพยากรมีทั้งการเสริมค่าพลังการ craft ของอุปกรณ์ต่างๆสร้างที่พักบวกกับตกแต่งที่หลบภัยมี monster ใหม่ๆให้ได้จับมาใช้งานให้อารมณ์การเล่นเหมือน Last Day on Earth บวกกับ Palworld อยู่มากๆครับส่วนงานภาพกราฟิกนั้นก็ถือว่ามาในแบบทรงดีเลยภาพสวยคมชัดแบบจัดเต็มครับมุมมองด้านบนแบบนี้นะที่สำคัญครับใส่ภาษาไทยกันมาให้พร้อมถ้าคุณนั้นชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดอยู่แล้วเนี่ยเกมนี้เล่นกันได้แบบยาวๆครับ เกมต่อไป Nova Principle เกมมือถือ MMO เก็บเวลฟาร์มอนในโลกแฟนตาซีนะครับที่ตัวละครเท่ๆเนี่ยมีให้เราเลือกใช้งานกันภายในเกมจะเป็นธีมแบบไซไฟล้ำๆมาให้เล่นกันเลยโดยจะมีตัวละครนักรบไฮเทคครับแบบ4อาชีพให้เราได้เลือกใช้งานได้แก่นักดาบ assassin นักเวทแล้วก็มือปืนแต่ละตัวนั้นดีไซน์ออกมาแบบล้ำยุคสุดๆครับแต่ทั้งนี้เลือกเพศไม่ได้นะปรับแต่งรูปร่างหน้าตาได้ตาม preset เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับส่วนการเล่นของเขาเนี่ยก็จะมาในแบบ MMORPG เลยที่จะเป็นแบบพิมพ์นิยมครับคือเขาเนี่ยจะใส่ auto กันมาให้เราแบบเสร็จสรรพครับอำนวยความสะดวกในการเล่นครับทำให้การเล่นเกมนี้ไม่ยุ่งยากจนเกินไปฟาร์มกันได้แบบยาวๆครับคอนเทนต์ภายในเกมนั้นก็จัดกันมาแบบครบถ้วนเลยทั้งในเรื่องของ dungeon การล่าบอสการไต่หอคอย PVP Arena มีระบบของสัตว์เลี้ยงคู่ใจกันด้วยนะโดยรวมถือว่าค่อนข้างโอเคครับถ้าคุณนั้นชื่นชอบแบบธีมไซไฟตัวละครเท่ๆเกมนี้แนะนำไปลองครับ มากันกับเกม Draconia Saga ถ้าชอบเกมแบบแนวล่าแย้เวอร์ชั่นมุ้งมิงครับต้องขอแนะนำมาดูเกมนี้กันเสียหน่อยนะเพราะว่านี่คือเกม MMO ล่ามอนสเตอร์ผจญภัยไปกับคู่หูโคตรน่ารักครับกราฟิกและระบบการเล่นเนี่ยจัดกันมาแบบครบถ้วนครับมีภาษาไทยกันมาแบบ full version ตัวเกมนั้นก็จะคล้ายกับพวก Dragon Slayer ออนไลน์ครับแต่ว่ามาในเวอร์ชันมือถือภายในเกมมี 4 คลาสให้เลือกเล่นได้แก่นักเวทนักธนู support แล้วก็สายแท้ง สามารถเลือกเพศบวกกับการปรับแต่งหน้าตาได้หลากหลายรูปแบบ มาพร้อมกับโหมดการเล่นเนี่ยมีทั้งแบบจัดทีมล่าบอสร่วมกับเพื่อนของเรา หรือจะเป็นการลง arena ล่า monster ขนาดใหญ่ยักษ์ มีคู่หูน่ารักน่ารักมากมายให้เราเลือกใช้งานกันภายในเกมด้วย พ่วงมาด้วยระบบของการเล่นแบบ life skill ตกปลาปลูกผักทำอาหารตกแต่งบ้านกันได้ครับ เป็นเกมสไตล์ MMO นะ ภาพสไตล์แบบน่ารักเลยที่ใส่ auto กันมาให้แล้วเล่นเพลินแบบไม่รู้เบื่อครับ มาดูกันต่อกับเกม Sword of Mystic เกมมือถือ MMORPG เก็บเลเวลฟาร์มมอนในโลก Open World สไตล์จอมยุทธภายในเกมเนี่ยบรรยากาศมาแบบจีนกำลังภายในเลยครับ มาพร้อมกับแผนที่ที่กว้างใหญ่ให้เราสำรวจทำ quest กันแบบไม่รู้จบ มีทั้งระบบของการตีบวก การอัปเกรดเสริมค่าพลังต่างๆ และแน่นอนว่าที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือการเหาะเหินเดินอากาศตามแบบฉบับของจอมยุทธนั่นแหละครับ ตัวเกมไม่ได้ใส่ระบบ auto กันมาให้เท่าไหร่นะครับ เน้นกดมือเองแบบเพียวๆ เริ่มต้นมาเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่าต้องเรียนรู้หา skill กันก่อน การเล่นเนี่ยอาจจะมีหน่วงมี lag บ้างครับ เห็นว่ายังไม่ใช่เวอร์ชั่นเต็มซะเดียวนะ อาจจะมีการแก้ bug เพิ่มเติมมาในภายหลังครับ มาต่อกันกับเกม Order Daybreak อีกหนึ่งเกม MMORPG ครับ ที่ตัวนี้จุดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่ความเป็นอนิเมะบวกกับความเป็นไซไฟ 3D ล้ำๆกันเข้ามาด้วย เรานั้นจะได้เล่นเป็นนักรบเอจิตครับร่วมรวมพันธมิตรเพื่อต่อสู้กับเหล่าร้าย มีให้เลือกเล่น 4 คลาสด้วยกัน ทั้งดาบยาว ดาบใหญ่ ปืน แล้วก็คทามาแบบล็อกเพศ แต่ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยหล่อกินขาดในจุดนี้ ส่วนโหมดการเล่นเนี่ยก็จัดกันมาแบบครบครันครับตามสไตล์ของเกมแนวนี้เลย เสริมด้วยของระบบการเปลี่ยนคลาส มี skin ของชุดแฟชั่น สัตว์เลี้ยงพาหนะสุด cool และก็เทพไปด้วย VIP ที่เรารักนั่นเองครับ auto เนี่ยไม่ต้องห่วงนะ เกมยุคนี้ครับ จัดกันมาให้แบบ full version งานภาพกราฟิกสวยครับ ดีกว่าหลายๆเกมในท้องตลาดที่ผ่านมา โดยรวมคือไม่ขี้เหร่ครับ ใครอยากเอาไว้เล่นสนุกๆ แก้เบื่อแก้เซ็งก็พอไหวครับ จัดกันต่อด้วยเกม Final Rumble เกมมือถือ Action PVP ครับ ที่จะพาเราเข้าไปจับทีมกับเพื่อน 3 คนออกตะลุมบอลฝั่งตรงข้ามในสนามกันแบบดุเดือดเผ็ดมันครับ ฝั่งไหนทำศัตรูตายได้มากกว่าเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะไป จุดเด่นของตัวเกมครับ คือใช้เวลาต่อรอบเนี่ยไม่นานมาก แค่ 3 นาทีก็จบแมตช์กันได้แล้วนั่นเอง มีตัวละครให้เลือกเล่นกันเยอะ แต่ละตัวนั้นถืออาวุธ และก็จะมีจุดเด่นกันคนละรูปแบบ แบ่งเป็นสายครับ ได้แก่สาย tank assassin และก็สาย support เลือกเล่นตามความชอบกันได้เลยนะ เอาเล่นกับเพื่อนแก้เบื่อได้ดีมากๆครับสำหรับเกมแนว Action PVP เกมนี้ เกมถัดมา Demon Hunter Idle นี่คือเกม Action Idle RPG ครับ เล่นเป็นนักล่าออกผจญภัยใส่เดี่ยวกับฝูง monster ครับ โดยตัวเกมนั้นจะมาจากค่าย Mobilis ครับ เจ้าแห่งเกม Idle นั่นเอง ในท้องตลาดนั้นถือว่ายืนหนึ่งในเกมแนวนี้ก็เลยจริงๆครับ ฉะนั้นระบบต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาดูดีเร้าใจครับ ตอบโจทย์สายลุยเน้น auto ปั้นตัวละครกันแบบไม่มีที่สิ้นสุดกันอย่างแน่นอนครับระบบเด่นๆของเกมนะจะเป็นการเปลี่ยนสายตัวละครและสามารถ summon monster ครับมาช่วยเหลือในการต่อสู้กันได้ และนอกจากนั้นครับงานภาพกราฟิกเนี่ยยังเป็นสไตล์พิกเซลที่ดูดีน่ารักไม่ไก่กาครับ มุมมองแบบนี้เล่นเพลินฆ่าเวลาได้ดีกันเชียวครับ ถัดมาเป็นเกม Over the Gear เกมมือถือ turn-based สไตล์ไซไฟบวกกับอนิเมะครับ ที่จะมาพร้อมกับระบบการต่อสู้ที่น่าสนใจนะ โดยภายในเกมนี้จะให้เราตะลุยไปตามด่านต่างๆ จุดเด่นครับการต่อสู้นี่แหละ ที่จะมี skill ให้เรากดเล็งเป้าหมายก่อนการโจมตี เหมือนกับว่าเล่นเกม turn-based ผสมความเป็นเกมแอคชั่นยังไงอย่างนั้นครับพ่วงมาด้วยระบบของการอัปเกรด มีอุปกรณ์สวมใส่ แล้วก็การเรียนรู้ใช้งานของ skill กันได้แบบอิสระ ฉากบรรยากาศภายในเกมของเขาเนี่ยถือว่ามาแบบกลางๆครับ ไม่เน้นอลังการงานสร้างหรือไม่ขี้เหร่จนเกินไป ข้อดีครับคือมาแบบแนวไซไฟที่สเปคเบาเครื่อง ดูดีแบบล้ำๆตามแบบฉบับของคนงบน้อยครับ โดยรวมแล้วระบบการเล่นค่อนข้างน่าสนใจครับ ลองพิจารณากันดูด้วยตนเองแล้วกันครับ เกมต่อไป Guild of Guardians อีกหนึ่งเกมมือถือแนว Idle ครับ เล่นเพลินกันแบบไม่รู้จบ โดยตัวเกมของเขาเนี่ยจะมาสไตล์แบบแฟนตาซีจัดทีมผู้พิทักษ์ออกต่อสู้กับจอมเวท ตามแบบฉบับของเกมแนวนี้นั่นเองครับ จุดเด่นเนี่ยอยู่ที่การฟาร์มหาทรัพยากร การปั้นทีมมาอัปเกรดอัพแกร่ง มีระบบของการเสริม rune กันด้วย เพิ่มความเทพครับ เพื่อที่เรานั้นจะได้ต่อกรกับศัตรูใน dungeon ที่สูงมากยิ่งขึ้น เป็นเกมที่เน้นเล่นเอาเพลินของแท้ครับ เอามันเนี่ยคงไปไม่ถึงนะ งานภาพกราฟิกมาสไตล์การ์ตูนแบบ dark fantasy เลย เก็บไว้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งเกมแล้วกันครับ แล้วก็มาถึงเกมสุดท้ายครับที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้กับเกม Fairy Village เกมมือถือสไตล์สร้างบ้านครับ ภาพสุดแสนจะละมุนนะ สวมบทเป็นตัวละครสุดแบ๊ว renovate หมู่บ้านเวทมนต์ครับ ภายในเกมนั้นเราจะได้ส่งลูกน้องออกไปผจญภัยตามล่าหาสมบัติ เอาทรัพยากรที่ได้มาปลดล็อกของตกแต่งใหม่ๆ สามารถปรับจุดวางกันได้ทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นของเฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่งภายในบ้าน สีผนัง รูปทรงหลังคาต่างๆครับ แถมยังสามารถปรับรูปลักษณ์เสื้อผ้าหน้าผมของเหล่าลูกบ้านกันได้ด้วย จุดนี้ถือว่าโคตร create ครับ UI ต่างๆภายในเกมก็มาสไตล์แบบน่ารักสบายตาครับ ใครที่อยากได้เกมแบบแต่งบ้านนะสไตล์ภาพละมุนละมุนหรือความมุ้งมิ้งน่ารักลองดูเกมนี้ครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด 10 เกมเปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ใครที่อยากให้แนะนำเกมอะไรหรือชอบเล่นเกมมือถือแนวไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ